จ้าวลูซื่อนางเอกจีนเรื่องนี้คือสวยมาก แล้วทรงผมก็คือเป๊ะทุกทรง เป๊ะจนต้องเก็บมาทำเป็น reference แทบจะทุกทรงเลยค่ะ แบ่งผมตรงหัวคิ้วนะคะ หลังจากนั้นใช้กิ๊บหนีบผมไว้ช่อหนึ่งค่ะ แล้วก็จับผมนะคะไม่ครึ่งหัวมากนะทุกคน แล้วก็นำผมนะคะไปยีๆอย่างนี้เลย ใช้หวีซี่เล็กนะคะ ในการยียีไปให้ทั่วหัวเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ปล่อยผมนะคะลงมาแล้วก็นำผมนะคะ ไปรวบเข้าหากันทั้งหมด วิธีนี้จะทำให้ผมของเราดูพองแล้วหัวดูทุยดูสวยเหมือนสาวจีนเลย ข้างหน้าจะทำเหมือนกันนะคะ แบ่งช่อบนไว้แล้วเอาช่อล่างเนี่ยมายียีแบบนี้หัวจะได้ดูฟูดูสวยเสมือนกับว่าเราเป็นสาวผมหนาฝนบอกเลยว่าทรงนี้ผู้ดีดูแพงคุณหนูมาดามคือได้หมดเลยนะ ได้ทุกลุคจริง ๆนะคะ มัดคาร่าผมมะลิค่ะ เก็บเข้าไปเพื่อความเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมปล่อยจอนด้วยนะ แล้วก็นำผมทั้งหมดนะคะ ไปรวบเข้าหากันอย่างนี้ได้เลยค่ะ ข้างหลังนะคะ หางม้าฉีกออกเป็น 2 ช่อ แล้วก็พันสลับกันไปกันมานะคะ แล้วก็มาม้วนๆให้เป็นดังโงะเหมือนในคลิปวิดีโอเลยนะคะ ม้วนไปเรื่อยๆ จนสุดปลายผมนะคะ แล้วก็ใช้ยางครอบนะคะ เข้าไปรอบหนึ่งแล้วก็ใช้กิ๊บนะคะ ติดเข้าไปอ้อมได้เลย จะบอกว่าออกมาดูสวยดูแพงมากๆ ใน reference นะคะเขามีกิ๊บดำเพิ่มความน่ารักดูลดอายุเข้าไปด้วยค่ะ จะได้ไม่ดูเป็นทางการมากจนเกินไป finish look ออกมาประมาณนี้เลยค่ะ ใช้เวลาทำแป๊บเดียวแต่ฝนบอกเลยว่าเป็นทรงที่ทำออกมาแล้วลุคดูเปลี่ยนดูสวยแพงมาก